สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ suthichai live ครับเช้าวันนี้ผมต่อสายตรงไปที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขครับคุณอนุทินชาญวีรกุลท่านอยู่ที่ตรังกำลังมีภารกิจอยู่แต่ผมรบกวนเวลาท่านเพราะว่านัดหมายกันว่าจะคุยกันเรื่องนโยบายของท่านตั้งแต่เข้ามานี่แหละครับรวมทั้งเรื่องที่เป็นข่าวคราวเรื่องกัญชาเอาล่าสุดก่อนถามท่านรัฐมนตรีที่มีต่างชาติเข้ามานำเสนอเรื่องกัญชาและมีคนโวยวายว่าเรากำลังจะให้ต่างชาติเข้ามายึดหรืออย่างไรครับเรื่องนี้เห็นท่านอธิบายแต่ท่านรัฐมนตรีอนุทินช่วยอธิบายชัดเจนหน่อยได้ไหมครับจุดยืนท่านเป็นยังไงเรื่องต่างชาติกับกัญชาครับ
ครับตอนนี้มันกลัวจะ ไปกันใหญ่นะครับ
ครับ
คือจริงๆเนี่ยการที่ผม ได้พบกับ
ครับ
คนที่ทำ ธุรกิจหรือพวก นักวิจัยหรือสถาบันต่างๆจากต่างประเทศ
ครับ ครับ
เกี่ยวกับเรื่องการ
ครับ ครับ
เนี่ย ก็คือเพื่อยิ่งมีข้อมูลมากเท่าไหร่เราก็ยิ่งตัดสินใจในสิ่งที่มันถูกต้องได้มากเท่านั้นถูกไหมครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ไม่ไม่เป็นการพบกันแบบไม่ ไม่ได้มีคอมมิชเมนต์อะไรกันเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้กัน
ครับอืมครับอืม
นะครับ เราได้ magazine ของเขามาเราได้ ผลการวิจัยของเขามาเราได้บทความของเขามาแค่นี้มันก็คุ้มค่าในการพบปะกันอยู่แล้ว
ครับ
เพราะว่า องค์ความรู้ในประเทศของเราส่วนใหญ่จะเป็นเรื่อง
อืม
ของ แพทย์พื้นบ้าน
ครับ ครับ
เราต้องการ ฮัลโหล
ครับเชิญเลยครับ ว่าต่อครับ ว่าต่อครับ
ครับ ตอบตอบเสร็จแล้วครับ
<laughs> เอาแล้วครับ
ผมผมตอบเสร็จแล้วครับ
เดี๋ยวครับเมื่อสักครู่เสียงขาดขาดหายหายแปลว่าแปลว่านโยบายของท่านรัฐมนตรีต่อเรื่องของต่างชาติมานั้นตอนนี้ก็คือแค่เรียนรู้จากเขาขอความรู้เขาแต่ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องธุรกิจใช่ไหมครับ
ยังไม่เกี่ยวข้องเรื่องธุรกิจใดๆทั้งสิ้นครับ
ครับ
คราวนี้ผมถามถามอย่างนี้คุณคุณสุทธิชัย
ครับ
คือเราเราเนี่ยเราใช้กัญชา
อืม
นะครับ
ครับ
เพื่อการรักษาโรคใช้ทางการแพทย์
ครับ
ซึ่ง การใช้กัญชาในการรักษาโรคแล้วก็ใช้ทางการแพทย์เนี่ย
อืม อืม
เราได้รับข้อยกเว้นจากกฎหมายแทบทุกฉบับอยู่แล้ว
อืม ครับ
ปัจจุบันนี้กฎหมายก็รองรับอยู่แล้วนะครับ
ครับอืม
ในเรื่องของต่างชาติที่เข้ามา
อืม
พบปะกันอะไรพวกนี้เนี่ย
ครับ
มันก็เป็นโอกาสในขั้นตอนต่อไปเมื่อเราสามารถทราบว่ากัญชาเนี่ย
อืม ครับ
มันมีคุณประโยชน์มีคุณสมบัติมีสรรพคุณที่มัน
ครับ
รักษาโรคได้จริงๆเป็นประโยชน์ต่อ
อืม
ต่อ ผู้ต่อมนุษย์
ครับ
นะครับมากกว่าเป็นโทษ
ครับ
อ่าละตอนนี้เราก็เริ่มนั่งคิดเลยว่าสมมติสมมติผมยกตัวอย่างหรือใจต่างชาติเหล่านี้เนี่ยเขาเป็นผู้ผลิต
อืม อืม ครับ
เกิดเขาเข้ามาแล้วเขาบอกว่าเขามีออเดอร์ ปีหนึ่ง หนึ่งพันล้านเหรียญสองพันล้านเหรียญอย่างเงี้ย
อ่า
ถามว่าผมควรจะขู่เขาไหม
อ่า
แต่ว่าผมจะไม่ให้สิ่งที่จะไม่เกิดก็คือกัญชา จะต้องเป็นของคนไทยปลูกโดยคนไทยเราจะไม่รับเฉพาะค่าแรงแล้วก็ปลูกให้เขา
อืม อ่าครับ
เราจะต้องออกกฎหมายออกเอ่อข้อบังคับอะไรต่างๆหรือว่าถ้าจะซื้อผลิตภัณฑ์เหล่านี้จากประเทศไทยเนี่ยก็ต้อง
อืม ครับ
เป็นในรูปแบบของการซื้อเปิด
อืม
แอล ซี เข้ามา
ครับ
คนไทยเกษตรกรพี่น้องเกษตรกรชาวไทย
ครับ
จะต้องเป็นคนขาย product นี้จะต้องเป็นคนปลูก product นี้
ครับอืม
มันก็ตรงไปตรงมา
ครับ
นะครับไม่ใช่ว่าให้ต่างชาติเข้ามาแล้วก็มามี
ครับ อืม
การจดสิทธิบัตร บนเมล็ดพันธุ์อะไรเพื่อจะให้มาให้คนไทยได้ได้ได้แต่ได้แค่เพียงค่าปลูก
อืม ครับ
ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้
อืม
ผมพูดไว้เลยนะครับว่าจะไม่มีการอนุญาตให้จดสิทธิบัตร
ครับ
หรือจด พาเทนต์ใดๆ
อืม
เหนือเมล็ดพันธุ์กัญชาที่ปลูกในประเทศไทยเป็นอันขาด
ครับเพราะว่า
ยังไงก็
อืม
ผมอยู่มันไม่เกิดหรอกเพราะว่าผมคุมอย.อยู่
อืม ครับเพราะว่าตอนผู้ผู้เชี่ยวชาญกลุ่ม
และรัฐมนตรีช่วยผม
ครับ
รัฐมนตรีช่วยวิทยาศาสตร์ผมก็คุม ได้รับมอบหมายให้คุมกรมทรัพย์สินทางปัญญาเพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันไม่เกิดแน่นอนอยู่แล้วไม่ต้องห่วงเลย
เออ ครับเพราะว่ากลุ่มผู้เชี่ยวชาญที่
ผมก็กลัว
ที่ว่าเนี่ยที่มาเนี่ยตอนแรกก็พูดถึงเรื่องของการแพทย์แต่ว่าก็บอกโอ้ยที่เมืองนอกต้องการมากเลยกัญชาและการพันธุ์กันกัญชาไทยดีที่สุดมีตลาดมากและยังต้องการอยู่เยอะเลยคนคนก็เลยตีความว่าอ๋อคนกลุ่มนี้มาปูทางเพื่อที่จะมาปลูกกัญชาเพื่อจะส่งออกอะไรทำนองนั้น เขาพูดอย่างนี้กับท่านรัฐมนตรีป่ะ
ทุกวันนี้จะ เอาแค่ว่าคนไข้ สี่หมื่นห้าหมื่นคนที่
อืม
ที่รอรับการรักษาโรคโดยการใช้กัญชาอยู่เนี่ย
ครับ
ตอนนี้เนี่ยนะครับยัง ยังไม่พอ supply ให้เขาเลยครับ
นั่นสิ
ผมถึงต้องให้นโยบายกับทางท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขบอกว่าโอ้ย ท่านครับภายในหกเดือนที่ท่านต้องผลิตมาได้สักห้าล้านซีซี
อืม ครับ
ห้าล้านซีซีเนี่ยถ้าแบ่งเป็น ขวดละ
ครับ
สิบซีซีเนี่ยเพิ่งได้แค่ล้านเออขวดละห้าซีซีเนี่ยเพิ่งเพิ่งได้ล้านขวดเอง
ครับ อ่าไม่พอยังไงก็ไม่พออืม
นะครับ ยังไงก็ไม่พอครับเพราะฉะนั้นอย่าอย่าอย่าเพิ่งไปกังวลเรื่องต่างชาติเลยครับ
ครับอืม
สมมติต่างชาติเขาแต่ว่าถ้าถ้าการรักษา
อืม
ในประเทศไทยซึ่งกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยจะเริ่มประกาศให้มีการ รักษาโดยกัญชาการจ่ายยากัญชาโดยแพทย์นะครับในโรงพยาบาลที่สังกัดกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย
ครับ ครับ
ใน ไม่เกิน สองสาม อาทิตย์เนี่ยนะครับ
อืมอืม
ถ้าการรักษาเหล่านั้นได้ผล
ครับ
นะครับ เราก็จะเริ่ม ขยายให้เริ่มมีการปลูกมากขึ้นแต่ปลูกในตามกฎหมายก็คือปลูกโดย
อืม
โรงพยาบาลก่อน
ครับ
นะครับปลูกโดย องค์การเภสัชไปร่วมมือกับ
ครับ
วิสาหกิจชุมชนต่างๆร่วมมือกับสถาบัน
ครับ ครับ
การศึกษาต่างๆซึ่งก็ทำอยู่แล้วทำ
ครับ
เอ็ม โอ ยู กันหลายแห่งแล้วนะครับเมื่อวานทางอย.ก็ได้อนุมัติให้
ครับอืม อืม
สถาบันการศึกษา ที่ร่วมมือกับทางกรมการแพทย์องค์การเภสัชหรือแม้กระทั่ง
ครับ
stand alone เนี่ย
ครับ
ปลูกกัญชาได้แล้วภายใต้การควบคุมปลูกได้
อืม
กี่ไร่กี่ต้นกี่รอบ
ครับ
นะครับ
ครับ
เมื่อวานก็ก็ก็มีการอนุมัติไปแล้ว
ครับ
แล้วก็เริ่ม เขาเรียก เป็น flagship เริ่ม เริ่มดำเนินการไปเรื่อยๆนะครับ
อืม ครับ ครับ
ถ้า ผลของการรักษาออกมาแล้วดี
อืม
อาจ ตอนนี้ถ้าเกิดคือถ้าของเราดีเนี่ยมันมี
ครับ
market อยู่แล้วคุณสุทธิชัย
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับใช่ครับ
ถ้าสมมุติว่า อยู่ดีๆต่างชาติเข้ามาบอก อ่าเขามีเทคโนโลยีอย่างนี้อย่างนี้
อืม ครับ
นะแต่เราบอกให้ คุณมา patent ไม่ ได้นะคุณมีสิทธิบัตรไม่ได้นะ
ครับ
แต่ว่าถ้าคุณ เชื่อ ว่ากัญชาของประเทศไทยมี
อืม
คุณภาพที่ดีคุณก็ซื้อเหมือนซื้อซื้อ
ครับ
ผลิตภัณฑ์การเกษตร
อ่า ครับให้ซื้อตามปกติไม่ได้แปลว่า
นะครับ อันนั้นคือแต่ยังอีกนานนะยังอีก
อย่างเออฮะครับ ครับ
เพราะตอนนี้เราต้องเน้นในเรื่องของทางการแพทย์ก่อน
ครับครับท่านรัฐมนตรีพูดถึง
มันมันมีดีเลย์อยู่นิดหนึ่งครับ
ใช่ครับท่านรัฐมนตรีพูดถึงการควบคุมปลูกตามบ้านได้หกต้นตามที่ประกาศเป็นนโยบายไว้เนี่ยวิธีการควบคุมทำยังไงถ้าปลูกกันตามบ้านเนี่ยหกต้นเนี่ยจะไปนับยังไงมีวิธีการตำรวจปปสกับกระทรวงสาธารณสุขหรือกระทรวงเกษตรเนี่ยมีมาตรการอะไรอย่าง
เราจะเริ่มจากที่ที่เรียนนะครับเริ่มจาก เอ่ออย่างเช่นโรงพยาบาลก่อน
ครับ
นะครับแล้ว เราก็ เริ่มจากอสมเรามีอสมถึงหนึ่งล้านคนถ้าถ้าอสมสามารถปลูกได้เป็นตัวอย่าง
ครับ
แล้วเขาทำความเข้าใจเขาเข้าใจวิธีการใช้การปลูกที่สำคัญคือทุกคนที่จะมาปลูกกัญชาเนี่ยจะต้องมาขึ้นทะเบียน
อืม
จะต้องมาขออนุญาต
ครับ อืม
นะครับในการปลูก
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะมี Data เราจะมีข้อมูลของเขาหมด
อืม
เราไม่อนุญาตให้การให้มีการซื้อขาย
ครับ
ระหว่างกันอยู่แล้ว
อืมอืม
เราไม่ได้อนุญาตให้มีการใช้เอาไปสูบเอาไปเฮฮานอกบ้าน
ครับ
นะครับ
ครับอืม
แล้วก็ เรา ให้ความเข้าใจให้ความรู้
ครับ
การปลูกหกต้นนะครับในแต่ละครัวเรือนเนี่ย
อืม ครับ
ก็เป็นการปลูกเพื่อ เอาไว้เป็นสมุนไพร
อืม
นะครับเป็น เขาเรียกเป็นพืชที่ที่เป็นยาพืชสวนครัว
ครับ
นะครับ
อืม
ที่มีคุณสมบัติในการ รักษา
อืม
โรค
อืม
นะครับ
ครับครับ
ถ้าจะขาย
อืม
นะครับก็เอามาขายองค์การเภสัชองค์การเภสัชอีกหน่อยต้องผลิตเป็นสารสกัดกัญชาเป็นแคปซูลเป็น
อืม
น้ำมันเป็นอะไรเหล่านี้เนี่ยก็ เขาต้องการ raw material อยู่แล้ว
ครับ
ก็เอามาขายที่องค์การเภสัชไม่ใช่ว่าขายตามท้องตลาดทั่วไป
อืม
นะครับนี่คือขั้นต้น
อืม
จนเมื่อกัญชาถูกพิสูจน์ว่าถ้า ได้รับการบริโภค
อืม
ตามจำนวนที่ เหมาะสมแล้วเกิดประโยชน์ต่อสุขภาพสามารถรักษา
ครับ
โรคต่างๆได้สามารถบรรเทาอาการของโรคบางโรคได้อันนี้ก็
ครับ อืม
ค่อย
ครับ
เขาเรียกปล่อยให้เสรีไปเรื่อยๆมันก็จะมีการพัฒนาสายพันธุ์พัฒนาเมล็ดพันธุ์ให้มีสารที่เป็นประโยชน์มากที่สุดเช่นซี
อืม อืม ครับ
บี ดี ออกมามาก
ครับ
ที เอช ซี น้อย
อ่าฮะ
ครับ แต่ทั้ง ที เอช ซี ทั้ง ซี บี ดี มันก็มีประโยชน์ทั้งคู่ในการรักษาโรค ที เอช ซี ก็คือเหมือนกับยาแรงนะครับแต่
ใช่ใช่
ซีบี ดี ก็เหมือนเป็นยาทั่วไป
ครับอืม
เขารักษาโรค ที่แน่นอนเลยคือเรื่องอาการโรคลมชัก
อืม
โรคอัลไซเมอร์โรคพาร์กินสัน
ครับ ครับ
นะครับอย่างแต่อีกอันนึงที่บอกรักษามะเร็งเนี่ย จริงๆมันไม่ได้รักษามะเร็งโดยตรงแต่ว่าคนที่ไปรับ
ครับ
คีโมเทอราปีเนี่ยนะครับคนที่ไปรับการฉายแสงรับคีโมเนี่ยเขาจะมีอาการ
อืม
เอ่อเอ่อเบื่ออาหารไม่อยากรับประทานอาหาร
ครับ
ถ้าเราใช้น้ำมันกัญชาช่วยเขาเนี่ยเขาจะเกิดเขาเรียกเกิด
อืม อืม
appetite อ่ะคุณสุทธิชัย
ครับหมายความว่า
แล้วเขาก็จะรับประทานอาหารแล้วเขาก็สามารถที่จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นจากการเจ็บป่วยขึ้นได้
อยากกิน อืมอืมมันเป็นทางอ้อมเป็นการช่วยทางอ้อมแต่ว่าไม่มีใครยืนยันพิสูจน์ได้ว่ามารักษามะเร็งเพราะว่าพูดไปเดี๋ยวคนก็จะบอกว่าโอ้นี่มันโม้เกินความจริงอืม
ก็ รักษามะเร็งให้หายนี่จริงๆยังไม่มีใครยังไม่มีไม่มีไม่มีการพิสูจน์ตรงนี้นะครับ
ครับ
แล้วไม่มีใครพูดด้วยเพียงแต่ว่า มันเป็นการที่ทำให้ผู้ป่วยโรคมะเร็งเนี่ยมีคุณภาพชีวิต
ครับ
ระหว่างเจ็บป่วย
ครับ
ดีขึ้น
อืมครับ
อย่างน้อยสมมติเราเห็นญาติเราคนไหนที่ป่วยเนี่ยโอ้โหผอมแห้งไปเลยรับคีโมมารับสารรับเคมีบำบัดมาอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ไม่รับประทานอาหารเลยให้แต่น้ำเกลือ
อืม
พอแต่ว่าพอได้ยา ที่เป็น ซี บี ดี เข้าไป
ครับ
นะครับก็คือกัญชาเนี่ย
ครับ
เขา รับประทานอาหารได้
อืมอืมอืม
เขา เมื่อรับประทานอาหารได้ปุ๊บเนี่ยมันก็เขาเรียกอะไร
มันก็ดีขึ้น อืม
มันก็เป็นการ ซ่อม สึกหรอไปได้ระดับหนึ่ง
ครับอืม
มันก็เป็นเรื่องที่ประโยชน์ทั้งนั้น
ครับ
นะครับ
ครับวันที่ท่าน
แล้วเรื่องการควบคุมก็
อ่า
ก็ไม่ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ ยุ่งยากสลับซับซ้อนอะไรมันก็เหมือนกับเราควบคุมบุหรี่ควบคุมเหล้า
อืม
ว่ากันไปแล้ว
อืม
พิษภัยจากกัญชา
ครับ
นะครับน้อยกว่าพิษภัยจากเหล้าเยอะมันไม่ไปทำลายตับ
อืม อืม
นะครับ
อืม
มันไม่มันไม่ทำให้แบบสติแตกเหมือนกินเหล้าเยอะๆ
อืม ครับ
มันไม่ไปทำลายปอดนะครับไม่เป็นมะเร็งปอดสูบบุหรี่วันละสองซองโอกาสเป็นมะเร็งปอดที่มากกว่า
อ่า ครับ
บริโภคกัญชา
ใช่
ตั้งเยอะแยะเพราะฉะนั้นเราก็ใช้ในส่วนที่มันเป็นประโยชน์ไอ้ไอ้ทุกอย่างมันมีโทษนะฮะมีคุณมีโทษหมดนะครับยามันก็มีคุณอนันต์โทษมหันต์อยู่แล้วเราก็ต้องเอาเอาส่วนที่มันเป็นประโยชน์ที่มันเป็นคุณเนี่ยมาใช้สิครับ
ใช่ ครับ ครับ อืม ครับวันที่ท่านรัฐมนตรีเชิญผู้ที่เกี่ยวข้อง stakeholder ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียไปเจอคุณเดชา แอดคาราบาวนะทุกคนที่ไปเกี่ยวข้องตกลงกันว่ามีมาตรการอะไรที่เขาเป็นห่วงกังวลกัน วันนั้นที่เจอครับ ครับ
ที่เชิญมาตรงนั้นนี่ นะฮะคือไม่ได้มามาคุยเรื่องกัญชาอย่างเดียว
ครับ
เอ่ออาจารย์เดชา
ครับ
นะครับ และคุณแอดคาราบาวเนี่ยเขา
คุณคุณแอดคาราบาว คุณรู้ ครับ
เซน กลุ่ม แพทย์พื้นบ้าน
ครับใช่แพทย์พื้นบ้านใช่
หมอ พื้นบ้าน
ครับ
ซึ่งเขา เคยมีใบอนุญาต ให้ทำการ รักษา
ครับ ครับ ลองต่อกลับไปดูนะครับเสียงจะได้ชัดขึ้นนะครับพูดถึงเรื่องหมอพื้นบ้านนี่จะทำ เขามีสิทธิ์ที่จะใช้กัญชามากน้อยแค่ไหนมีสิทธิ์จะให้คนป่วยหรือเปล่าผิดกฎหมายหรือเปล่า แล้วก็หมอพื้นบ้านนี่จะต้องมีใบ รับรองยืนยันอย่างไรทั้งหมดนี้เป็นกติกาที่ควรจะต้องครับเชิญครับกลับมาใหม่ครับพูดถึงว่าหมอพื้นบ้านตกลงมาตรการเป็นยังไงครับ
ฮัลโหล
ครับ
มาแล้วครับ
หมอพื้นบ้านครับ ครับ
เดี๋ยวที่ผมเรียนนะวันนี้คือดีมันมีประกาศนี้ออกมาเนี่ยทำให้หมอพื้นบ้าน ซึ่งเขาเคยมีใบอนุญาตอยู่เนี่ยหมดสภาพไปโดยอัตโนมัติซึ่งก็ไม่ไม่ทราบด้วยเหตุผลนะครับมันอาจจะโดนหางเลขจากจากประกาศที่อาจจะครอบคลุมเรื่องอื่นโดนหางเลขโดนหางเลขมาด้วย
ครับ
หมอพื้นบ้านเหล่านี้เนี่ยบางท่านเนี่ยรักษาโรคให้กับผู้ป่วยด้วยกัญชาซึ่งถูกกฎหมายนะครับซึ่งถูกกฎหมายเขาสามารถรักษาได้เพราะว่ามีกฎหมายรองรับอยู่แต่ว่า
ครับ อืม
เมื่อเขาถูกเขาเรียก ถูก
อืม
ถูกพักใบอนุญาตเนี่ย
อ่าครับ ใช่ครับพักใบอนุญาต
ก็เลยรักษาไม่ได้
อืม
รักษาไม่ได้ปุ๊บจำนวน ผู้ป่วยที่เคยมารักษาเขาก็เพิ่มมากขึ้นเป็น สี่หมื่นห้าหมื่น คน
ครับ
นะครับ
ครับ
เราจะคืนสภาพใบอนุญาตให้หมอพื้นบ้านเหล่านี้ซึ่งรวมถึงอาจารย์เดชาด้วย สามพัน
อ่า
กว่าคนเนี่ยเนี่ยภายในสัปดาห์หน้าสัปดาห์หน้านี้
อ่า อ๋อครับ
จริงๆควรจะเซ็นตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่ผมมาดู
อืม
ดูคำสั่งสุดท้ายบอก ต้องมาขอใบอนุญาตใหม่จากสสจก็คือนายแพทย์สาธารณสุข
ครับ
ประจำจังหวัดแต่ละจังหวัด
อ่า
ผมก็เลยไม่ยอมเซ็นคำสั่งนั้นผมบอกให้ไปแก้มาบอกไม่ต้องขอแล้ว
อืม
เป็นการต่อโดยอัตโนมัติเลยมาแจ้งว่าเขาเป็นหมอพื้นบ้านเขามีใบเดิมแล้วก็ต่ออายุไปเลยจนกว่าใบใบอนุญาตเดิมจะหมดอายุ
อืม อ่า
แค่นี้เราก็จะมีหมอพื้นบ้านกลับมาเพิ่มถึง สามพัน กว่าคนนะครับแล้วก็อาจารย์เดชาก็สามารถที่จะรักษาผู้ป่วย
อ่าครับ ครับ
ต่อไปได้
ครับอืมตรงนั้นก็เคลียร์ปัญหาไปคุณรสนาแอดคาราบาวมีข้อสงสัยอะไรที่มาถามแล้วท่านรัฐมนตรีต้องเคลียร์กับเขายังไง
ไม่มีเลยครับพอพูด
อืม
วันนั้นมาพูดเรื่องใบอนุญาตนี้ครับ
เรื่องเดียวเลยอืม
พอที่ เข้ามาเนี่ยผมยังไม่ไม่ ทราบเรื่องนี้เขาก็มามามาบอกว่าเนี่ยอยู่ดีๆเขาเขาเขาเป็นหมออยู่ดีๆหมอพื้นบ้านอยู่ดีๆก็มีประกาศนี้ออกมาทำให้เขาหมดสิทธิ์ในการรักษาแล้วก็ไม่รู้เมื่อไหร่จะได้รักษาอีก
อืม เออ ครับ ครับ
ทั้งที่ได้ไปรับการอบรมมาหมดแล้ว
ครับ
นะครับ
ครับ
ก็
ผม
เราก็แค่ ผมก็หันซ้ายหันขวาถามท่านปลัดกระทรวงถามถามท่านอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทย
ครับ
ท่านอธิบดี ก็พยักหน้ากึ่งๆบอกจริงครับไปทำอย่างนั้นกับเขาจริงๆอ้าวแล้วจะแก้ยังไงก็แค่แก้ประกาศกระทรวงเออผมก็ตลกดีไว้เอาเอาเข้าเข้าออกออกอย่างเงี้ยมันก็
อ่าฮะ
คือเนี่ย ระบบราชการไทยแล้วแล้วก็บางทีอธิบายเลยไม่ได้เหมือนกัน
อืม อืมครับ
นะครับสิ่งที่ผมทำเนี่ยอย่างเงี้ย
อืม
จริงๆผมควรจะเซ็นตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยที่เรียนไปไง
ครับ
อ่านไปอ่านมาดูอ้าวจะมาขออนุญาตก็ขอทำไมเขาไปเขามีอยู่แล้วเขาไปรับการอบรมมาแล้ว
ใช่
ทำไมถึงจะต้องยึดอำนาจในการเขาเรียกในการอนุมัติอะไรต่างๆมันเลิกสักทีเถอะนะครับในเรื่องของระบบราชการเนี่ย
ใช่ ครับ ครับคือเขาคิดอย่างราชการเขาจึงต้องมีอำนาจอยู่ไงครับรัฐมนตรี เขาต้องมีอำนาจ
ดุลพินิจ
<laughs>
อ่า
ใช่ไหมครับ
คำคำเขาเรียกอะไร
อ่า
คำศักดิ์สิทธิ์ของระบบราชการคือดุลพินิจ
ใช่
นะครับ
ใช่
อำนาจในการอนุญาตอำนาจในการเพิกถอนนี่ไงครับเป็นสิ่งที่
อืม ครับ
ที่ เรา เราควรจะต้องลดอำนาจเหล่านี้ไปแล้วก็เพิ่มมันมากเพิ่มอำนาจให้กับพี่น้องประชาชนในการที่เข้าถึงสิทธิที่เขาพึงมีอยู่อยู่ดีๆไปถอนสิทธิเขาอย่างนี้ไม่ได้เป็นผมผมฟ้องตายเลย
ครับ <laughs> ครับเพราะว่าท่านรัฐมนตรีคงจะต้องทำให้ข้าราชการเคยชินกับการที่ ไม่สามารถไปสั่งอะไรได้ทุกอย่างเหมือนแต่ก่อนไอ้ตรงนี้แหละที่เป็นปัญหา ของระบบราชการ
ผมว่า วัน วันนี้มันก็เป็นมันคือเราก็ต้องปรับสภาพการทำงาน
ครับ
วันนี้ระบอบประชาธิปไตยกลับมาเต็มตัว
ครับ
รัฐบาลเป็นรัฐบาล ที่มาจากพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นการที่จะทำ
ครับ
อะไรเนี่ยเราก็ต้องคำนึงถึงประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเป็นสำคัญ
ครับ
แล้วก็พวกผมก็เป็น ผู้แทนราษฎรเพราะฉะนั้นการทำงานอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
เราจะให้ผมบอกว่าคิดถึง
อืม อืม
อำนาจ
อืม
ถึง ประโยชน์คิดถึงดุลพินิจ
ครับ
ไม่ได้หรอกครับเพราะว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยเขารอในรอสิ่งต่างๆที่อยู่ในระบบราชการเนี่ยต้องทำให้เร็ว
ครับ ครับครับเห็นท่านรัฐมนตรีพูดถึงอสมต่างจังหวัดเพื่อจะกระจายเรื่องกัญชาใช่ไหมจะอบรมอสมที่มีอยู่ทั่วประเทศใช่ไหมครับ อาสาสมัคร
ถูกต้
ครับ
องครับ
ครับ
ผมเรียนอย่างนี้ครับคุณสุทธิชัยให้
ครับ
บางทีภาพ ของคำว่าอสมเนี่ย
อืม
หลายๆ คนที่ไม่เคย
ครับ
สัมผัสกับพี่น้องอสม
ครับ
ถึงว่าเป็น
อืม
ไปที่ ผิด
ครับ ครับ เสียงไม่ไม่ค่อยจะชัดนะครับแต่ประเด็นนี้น่าสนใจเดี๋ยวผมจะต่อกลับไปครับอสมคืออาสา สาธารณสุขในระดับชุมชนระดับชาวบ้านเลย ถ้าหากสามารถจะยกระดับฝึกอบรม แล้วก็ให้กำลังใจทำงานเนี่ยน่าจะเป็นกำลังสำคัญครับท่านรัฐมนตรีครับ ครับครับ ครับกลับมาครับ
ฮัลโหล
อ่าได้ครับได้ครับ
ครับผม
อ่าอสมครับ
ครับอสมในยุคปัจจุบันนี้เวลเทรน
ครับ
ได้รับความรู้ได้รับการฝึกอบรม
อืม
ในหลายๆอย่าง
ครับครับ
นะครับ ซึ่ง มีถึงหนึ่งล้านสี่หมื่นคนเอาอีกอะผมก็ไม่ได้
อ๋อ
คนตั้งโควต้าหนึ่งล้านสี่
ครับ
คนนี้มา
ครับ
ผมเข้ามาก็มีอยู่แล้วหนึ่งล้านสี่หมื่นคน
เออ
หน้าที่ผมก็คือว่าในเมื่อรัฐเนี่ยเรามีค่าตอบแทนให้อสมเนี่ยณปัจจุบันคนละ หนึ่งพัน บาทต่อเดือนเนี่ย
ครับ
เดือนหนึ่งก็พันล้านนะคุณสุทธิชัย
ใช่ อืม
เพราะฉะนั้น เราก็ต้อง ไปไหนผมก็ต้องบอกเขาว่า
อืม
no free lunch
no free lunch คือไม่กินฟรี
นะครับ
<laughs> ครับ
ทุกคนต้องทำงาน
ครับ
อย่างเต็มที่
ครับ
นะครับเพื่อให้ได้รับผล ตอบแทนถ้าใครอยากได้รับผลตอบแทนที่เพิ่มมาก
ครับ
ขึ้น
อืม
ก็ต้องพัฒนา
อืม
เขาเรียกพัฒนาความสามารถของตัวเองที่เกี่ยวกับการให้บริการทางสาธารณสุขให้เพิ่มมากขึ้น
ครับ
อสม นี้มีการศึกษามีความรู้
ครับ
จบปริญญาตรีก็ เยอะ
ครับ
ไม่เหมือนแบบตอนตั้งใหม่ๆใช่ไหมตั้งตั้งใหม่ๆนี่ให้เขาดูแลเรื่องของการสร้างเสริมสุขภาพอย่างเดียวออกกำลังกาย
อืม อืมอืม
นะครับดูดูเรื่องของโภชนาการอย่างเดียวแต่เดี๋ยวนี้ให้เขาถ่ายทอดความรู้ไปไปยังชาวบ้านต่างๆมีระบบในการส่งต่อผู้ป่วย
อืม ครับ
นะครับการพยาบาล
อืม
เพราะฉะนั้นเรามีถึงหนึ่งล้านคนทั่วประเทศเนี่ยเครือข่ายนี้เป็นเครือข่ายที่สำคัญมาก
ครับ อืม ใช่ ครับ
ในการที่จะลดภาระนะครับแพทย์และพยาบาลแล้วก็ค่าใช้จ่าย
อืมอืม
เรื่องของการรักษาโรคค่าใช้จ่ายจากการใช้ยาพวกนี้ถ้าถ้าถ้าเขายิ่งมีความรู้มาก
ครับ ครับ
เราก็จะมีเงินเหลือที่จะมาคอมเพนเซตนะฮะมาตอบแทนเขานะครับเอ่อเอ่อทำโดยที่ไม่ได้ไปกระทบกระเทือน
ครับ ครับ
งบประมาณที่เพิ่มขึ้นจากจากรัฐบาลเลยแม้แต่น้อย
ครับ ครับที่มีอยู่หนึ่งล้านคนพอไหมครับ ต้องเพิ่มไหมครับ
ผมว่า ผมว่าณปัจจุบันเพียงพอครับ
อืมอืมครับ
คุณสุทธิชัยครับ
ครับผมไปพบกับ
เพราะ
ครับ
ประเทศ เราไม่ได้ป่วยทั้งเจ็ดสิบล้านคนถูกไหมครับ
อืมอืมครับ ผมไปเจออสมบางคนในบางหมู่บ้านก็น่าสนใจนะมีความเข้มแข็งมีความเข้าใจผมหมายถึงที่ผมไปพบนะผมไม่ได้หมายถึงทั้งหมด
ถ้าตรง คนหนึ่งดู
อืม
แลดูแล พี่น้องประชาชน มีความเข้มแข็งมีกำลังใจดีแล้วก็มีความเสียสละทุกคน
ใช่
นะครับ
ครับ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 เอาละผมรบกวนเวลาท่านมนตรี
สิ่งที่เขาต้อง
ครับ
การคือกำลังใจแล้วก็ความ
อืม
ความ สิ่งสิ่ง
ครับ
สิ่งที่เขาต้องการคือกำลังใจจากจากฝ่ายนโยบายฝ่ายรัฐบาล
ใช่ใช่
เห็นความสำคัญของเขา
อืมครับ
เห็นคุณค่าของเขา
ครับครับ
แล้วก็การสนับสนุนทำให้เขาได้มี
อืม
ศักยภาพที่เพิ่มมากขึ้นนะครับซึ่งนี่คือสิ่งที่ที่ที่ทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย
อืม ครับ
พร้อมที่จะทำอยู่แล้วเราอยากให้เป็นเป็นอสมยกระดับเป็นหมอประจำบ้าน
อืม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 
หมอประจำครอบครัว
ครับ
คำว่าหมอคืออย่างคุณวิทยาอย่างผมจะเป็นหมอได้
อ่า
ก็คือ รักษา
อืม
หมายว่าดูแลสุขภาพขั้นขั้นพื้นฐานพื้นพื้นได้แต่เราไม่ได้เป็นแพทย์
ครับ
ถ้าแพทย์ที่ต้องจ่ายยาต้องมีความต้องผ่าตัดเป็นต้อง
อืม
เขาเรียกอะไรต้อง วินิจฉัยโรคเป็นอะไรเป็นนะครับ
ใช่
หมอกับแพทย์มันต่างกันตรงนี้
ถูกต้องถูกต้องครับรบกวนเวลาท่านรัฐมนตรีแค่นี้ยังไงผมจะชวนคุยละเอียดอีก <coughs> ต่อไปในหลายๆเรื่องที่อยากจะถามนะครับเช้านี้ท่านมีภารกิจที่ตรังขอบคุณนะครับท่านรัฐมนตรีครับ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
อย่าลืมนะครับไปที่ YouTube ครับ suthichai live กด subscribe ด้วยครับ Subscribe คือกดติดตาม นี่ครับ suthichai live นะครับไปที่ YouTube พิมพ์คำว่าสุทธิชัยก็จะโผล่มาครับ Live นี่แหละครับช่วยกด Subscribe หรือว่ากดติดตาม เพื่อท่านจะได้เป็นส่วนหนึ่งของชุมชนข่าวสารทันทีที่ผมทำไลฟ์ท่านจะได้รับคำเตือนทันทีครับและนี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น ใกล้แล้วครับใกล้จะถึงแสนแล้วนะครับที่ขณะที่ผมพูดอยู่นี้ผู้ที่ กด subscribe เป็นสมาชิกของ suthichai live ของผมใน YouTube เก้าหมื่นเก้าพันแปดร้อยสามสิบเก้า แล้วครับเหลืออีกเพียงไม่ถึงสองร้อยครับก็จะถึงแสนแล้วเชิญชวนทุกท่านวันนี้ให้ ทะลุแสน ตอนนี้ เก้าหมื่นเก้าพันแปดร้อยสามสิบเก้า แล้วครับวันนี้ขอให้ทุกท่านที่ฟังผมอยู่แล้วก็ช่วยกันแชร์เนี่ยไปกดเดี๋ยวนี้เลยครับตอนนี้ที่ฟังผมสดๆอยู่ สองถึงสามร้อย คนนี่ถ้ากดพร้อมกันไปที่ YouTube กด ที่ suthichai live Subscribe หรือว่าติดตามนี่ทะลุแสนแน่นอนนะครับ ผมกำลังจะนับดูภายในชั่วโมงจากนี้ไปจะทะลุแสนหรือไม่และก็กาแฟดำ Channel ครับเป็นช่องทางใหม่ใน YouTube ที่ผมตั้งขึ้นมาเพื่อจะมีรายการสัมภาษณ์รายการสารคดีสัมภาษณ์พิเศษที่หาอ่านดูที่ไหนไม่ได้ครับไปที่ YouTube กาแฟดำ Channel นี่แหละครับขณะนี้มีเกินหมื่นแล้วครับหมื่นหกร้อยกว่า เพิ่งตั้งมาได้ประมาณเดือนเศษเท่านั้นเองครับดังนั้นขอให้ทุกท่านช่วยกันไปที่กาแฟดำ Channel ที่ YouTube ครับกด subscribe ด้วยครับและถ้าต้องการฟังเสียงอย่างเดียวสุทธิชัยพอดแคสต์นี่ครับอยู่ใน แอปที่ชื่อ soundcloud dot com SoundCloud Sound ที่แปลว่าเสียง Cloud ที่แปลว่าเมฆแหละครับ ไปที่ แอปอันนี้ดาวน์โหลด soundcloud dot com Search เข้าไปที่สุทธิชัยพอดแคสต์ท่าน กด subscribe ท่านก็จะได้รับคำเตือนทุกครั้งที่มี เสียงคลิปเสียงที่ผมสัมภาษณ์พูดคุยวิเคราะห์สถานการณ์รอบโลกและในประเทศไทยครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเช้าวันนี้ครับสวัสดีครับ